สวัสดีครับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพรักนะครับ เล่าเรื่องนิทานbypduck วันนี้ขอนำพาคุณผู้ฟังไปพบกับเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มโกมล กับชายยากไร้ ชื่อว่ามาตุลีนะครับ เขาทั้งสองมีนิสัยที่คล้ายๆกันชอบทำบุญสุนทาน เอาละครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของทั้งสองคนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่ดักด้วยนะครับ บทนิยายโดยพี่ดัก นานมาแล้ว ยังมีเศรษฐีหนุ่มผู้ใจบุญสุนทานอยู่คนหนึ่ง เขาได้อาศัยอยู่ในเมืองพาราณสี มีนามว่าโกมลเศรษฐี โกมลเศรษฐีชอบให้ทานอยู่เป็นนิจ อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐี และครอบครัวของเขา ได้ไปแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้าน ที่มีฐานะยากจน ในเมืองพาราณสี ชาวบ้านต่างก็มายืนรอรับของแจก ของให้ทานจากท่านเศรษฐีโกมล กันเป็นจำนวนมาก ชาวบ้าน ต่างก็แสดงความดีอกดีใจ ที่จะได้รับของบริจาคจากท่านเศรษฐีนั่นเอง เศรษฐีเองก็ปลื้มปิติ ที่ได้ให้ทาน เพราะตัวเขาเอง มีความสุขกับการที่ได้แบ่งปันอยู่เป็นเนืองๆสิ่งของเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันไม่มีค่าสำหรับเขาเลย แต่รอยยิ้มจากชาวบ้านต่างหากล่ะ นั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา นี่มานพ ของที่เตรียมมาน่ะ เพียงพอต่อชาวบ้านกันหรอกหรือ มานพจึงพูดว่า เพียงพอขอรับนายท่าน ข้าน้อยได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วขอรับ ดีมากเลย มานพ เจ้าทำงานได้ดีมาก สมแล้วที่เป็นคนสนิทของข้า เอาละ เจ้าจงไปบอกชาวบ้านให้เข้าแถวกันเป็นระเบียบนะ ข้าจะเริ่ม แจกแบ่งปันสิ่งของได้แล้ว ได้ขอรับนายท่าน ข้าจะรีบไปเตรียมการเดี๋ยวนี้เลยล่ะครับ ว่าแล้วมานพก็ได้เดินไปบอกชาวบ้านให้เข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบ เพื่อรอรับของแจก ของทานจากท่านเศรษฐีหนุ่มโกมลนั่นเอง มีข้าวสารอาหารแห้ง เป็นต้น ตั้งแต่เช้าจนเที่ยง ของที่แจกก็ยังไม่หมด ชาวบ้านก็ต่างทยอยกันมาอยู่เนืองๆ ถึงเขาจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสักเพียงใด โกมลเศรษฐีหนุ่มเขาก็ยอม เพื่อแลกกับรอยยิ้มของชาวบ้านในเมืองนี้ ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปถึงหูของท่านเศรษฐีอีกเมืองหนึ่ง เขารู้สึกว่าโกมลเศรษฐี หนุ่มแห่งเมืองพาราณสี ช่างเป็นคนดียิ่งนัก น่าคบหาสมาคม ไว้เป็นมิตรสหายยิ่งนัก คนดีๆแบบนี้หาได้ยากเหลือเกิน ท่านเศรษฐีแห่งแคว้นมคธ จึงได้ออกเดินทาง มายังเมืองพาราณสี เพื่อมาพบเจอ โกมลเศรษฐีหนุ่ม เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนั่นเอง และแล้วทั้งสองเศรษฐี ก็ได้มาพบเจอกัน พวกเขา ดูพูดจาถูกคอกันเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าศีลเสมอกันก็ว่าได้ คนดีได้มาเจอคนดีๆ สิ่งดีๆก็ตามมาแน่นอน แต่ตรงกันข้าม ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามีนามว่ามาตุลี มาตุลีเป็นคนยากจน อาศัยอยู่ในเมืองพาราณสีแห่งนี้ เขามีฐานะคลอนแคลน หาเช้ากินค่ำไปวันๆ แต่สิ่งหนึ่งที่มาตุลี ได้มีเหมือนกับเศรษฐีสองคนนี้ก็คือ ความมีน้ำใจ ความใจดี ความชอบให้ทานอยู่เป็นประจำ นั่นคือสิ่งที่มาตุลีชายหนุ่มผู้ยากไร้คนนี้มีในตัวของเขา ทุกๆตอนเช้า มาตุลีเขาจะนำข้าวปั้นเล็กๆก้อนหนึ่ง มาใส่บาตรพระสงฆ์อยู่เป็นประจำ เนื่องโดยมาตุลีไม่มีทรัพย์สมบัติ เขาจึงไม่อาจที่จะนำสิ่งของที่ปราณีต มาใส่บาตรถวายพระได้ อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีโกมล แห่งเมืองพาราณสี เขาได้จัดงานทำบุญใหญ่ถวายกฐิน จึงบอกบุญไปยังชาวบ้าน ว่าใครที่มีจิตใจศรัทธาอยากจะมาร่วมทำบุญใหญ่กับเขา ในครั้งนี้ ก็ขอเรียนเชิญ จะทำมากทำน้อยก็ได้บุญเหมือนกัน แล้วแต่ศรัทธาและกำลังทรัพย์ของแต่ละคน ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนยากจน พวกเขาจึงได้นำมะพร้าว ใบตองและของที่หาได้ง่ายๆ มาร่วมทำบุญกับท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็รับไว้และอนุโมทนาบุญกับพวกเขาด้วย ข่าวนี้ได้แพร่ไปถึงหูของมาตุลี ชายผู้ยากไร้ มาตุลีได้ยินข่าวนี้ เขาก็เกิดความดีใจและปลื้มปิติเป็นอย่างมาก เขาจึงนั่งนอนคิดว่าคนยากจนอย่างเขาเนี่ย พอที่จะมีอะไร ไปร่วมทำบุญกับท่านเศรษฐีโกมลได้บ้างหนอ เอ๊ะ นี่เราพอจะมีสิ่งของอันใดเล่า ไปร่วมทำบุญกฐินในครั้งนี้ กับท่านเศรษฐีได้บ้างหนอ และในที่สุดมาตุลี ก็นึกได้ว่า เราน่าจะนำดอกไม้ ไปให้ท่านเศรษฐีนะ เพราะดอกไม้ในป่ามีมากมายหลายชนิด ล้วนแล้วแต่มีกลิ่นหอม มีสีที่สวยงามเป็นยิ่งนัก ว่าแล้วมาตุลี เขาก็ไม่รอช้า เขาจึงได้เดินทางเข้าไปเก็บดอกไม้ในป่า แต่ในระหว่างทาง เขาได้โดนงูมีพิษกัดเข้าเสียก่อน มาตุลีชายผู้ยากไร้คนนี้ เขาจึงสิ้นใจตายอยู่ในป่า และด้วยบุญกุศลที่มาตุลีได้กระทำมาในชาตินี้ ได้ส่งผล ให้มาตุลี ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูง มีปราสาทหลากหลายสีสัน สวยสดงดงามตระการตา และมีกลิ่นหอม เหมือนกับกลิ่นของดอกไม้ มีข้าวทิพย์ เสื้อผ้าอาภรณ์ของทิพย์มากมายกายกอง มาตุลีได้เสวยสุขในโลกสวรรค์ ก็เพราะบุญกุศล ตอนที่เขาอยู่ในโลกมนุษย์นั่นเอง เขาได้สั่งสมบุญบารมีเอาไว้มาก ได้ให้ทานด้วยข้าวปั้น และดวงจิตสุดท้ายของเขา ก่อนที่เขาจะตายนั้น เขาได้นึกถึงแต่ดอกไม้หลากสี ที่เขา จะนำไปร่วมงานกฐินกับท่านเศรษฐีโกมลนั่นเอง ด้วยวาระจิตสุดท้ายของเขานี้เอง มีแต่บุญกุศลล้วนๆ จิตจึงดิ่งตรงไปยังสุคติภูมิในทันที ทำให้มาตุลีชายหนุ่มผู้ยากไร้ได้กลายร่างเป็นเทพบุตรรูปงาม อยู่ในสวรรค์ชั้นสูงนั่นเอง จบบริบูรณ์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ขอให้คุณผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าได้เจ็บอย่าได้จนกันนะครับ สำหรับวันนี้กระผมbypduck ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน วันหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ